นี่ครับลำน้ำเหือง นะครับ บริเวณใต้ปากหูลงมานะครับนะในจุดนี้ล่อแหลมมากนะครับที่แผ่นดินไทยของเรากำลังจะหายไป นะครับ อันนี้ก็ฝั่งกันโน้นเป็นประเทศลาว นะตรงนี้เห็นไหมครับ น้ำมันวิ่งเข้ามาชนตรงนี้ กัดเซาะตลิ่งตรงนี้ อันนี้เป็นเกาะเล็กๆอยู่เลย เป็นรูปลักษณะตัวยู นะครับ เป็นตัวยู น้ำวิ่งไปตรงนู้น นะครับเดี๋ยวผมจะตามไปให้ดู นะครับ ให้ดู เราต้องหาวิธีแก้ น้ำมาชุดก่อนเนี่ยพังไป เยอะพอสมควรแล้วก็นี่กำลังแตกระแหง นะครับ กำลังจะไหลลงไป พร้อมที่จะลงทุกที นะครับ เนี่ยเป็นเกาะ นะครับ ที่มองเห็นที่ราบๆตรงเนี้ย ที่โล่งๆเนี่ยเห็นไหม น้ำไปตรงนี้ วิ่งไปตัวยูไปตรงนี้ วิ่งตัวนี้ นู่นนะครับ ไปม้วนตรงนู้น แล้วออกมานี่ครับเนี่ยใกล้ๆกันนี่เอง นะครับ เนี่ย แค่เนี้ย แล้วเกาะนี้ก็กำลังจะหายไปก็กำลังจะกลายเป็นเกาะ เนี่ยแผ่นดินไทยตรงเนี้ย ดังนั้นนะครับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับ ทางนี้โดยตรง ก็ควรจะหางบประมาณมาทำแนวเขตแนวกั้นตลิ่ง เพื่อป้องกันการกัดเซาะ นะครับ ก่อนหน้านั้นผมเคยนำเสนอต่อที่ประชุม นะครับว่าให้ทำไอ้ตรงนี้ เมื่อก่อนนี้เราก็ยังไม่ได้เสียหายขนาดนี้ เห็นแนวป่าไหมครับเมื่อก่อนผมเป็นเด็ก ลำน้ำเหมืองจะอยู่แนวป่านู่น ตรงนี้จะเป็นที่มูลขึ้นมาใหม่ นะครับ ฝั่งนู้นได้ประโยชน์ บ้านเราเสียประโยชน์ นะครับ อันนี้เราต้องคิดกันละ นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ที่เป็นพุ่มอยู่ตรงกลาง อันนี้ก็เคยสไลด์ออกมาเมื่อน้ำ ตอนน้ำท่วมคราวก่อน นี่กำลังมารอบสอง นะครับ พัง ดูนี่ครับ เกาะเมื่อกี้ ที่ผมว่า นะครับ ตลิ่งกำลังพัง เข้ามา น้ำก็ไปรัดตรงนู้นละ รัดตรงนู้น นะครับ เนี่ยผมพาเดินดู คุ้งน้ำ เดินดูคุ้งน้ำ เนี่ยรัดตรงนี้ทิ้งแล้ว นะครับ สุดท้ายเนี่ยน้ำโผล่มานี่เอง นู่นนะครับ เห็นไหมไกลๆนู่นน่ะ นู่นน่ะ นั่นนะครับ ตลิ่งตรงนู้น ตลิ่งตรงนู้น นะมันก็จะออกมานี่ นะ มานี่ นะครับ เนี่ยน้ำเหืองแม่น้ำเหือง ตรงนี้เขาเรียกท่าบ้านโพน เนี่ยเกาะเล็กๆเนี่ยกำลังจะหายไปก็พื้นที่ก็ พอสมควรเหมือนกัน อยู่ประมาณ 2-3 ไร่ก่อนหน้านั้น นะ อันนี้คือทางออกน้ำที่มันมานะ เนี่ย พาเดินดู น่าเป็นห่วงนะครับ อาจว่ากันไปตามสนธิสัญญาก็เกาะแก่ง นะครับ ดังนั้นเราไม่ควรจะให้มันเป็นเกาะแก่ง มีวิธีการป้องกันก็คือเราต้องป้องกันไว้ซะ นะครับ เราบอกแล้วว่า ไม่ยอมเสียแม้ตารางนิ้วเดียวแต่มันจะไปทีละหลายไร่ นะครับจะกลายเป็นเกาะไป นะครับ ผมฝากไว้ นะครับ เป็นห่วงในตรงนี้ ก่อนหน้านั้นผม เคยเสนอในพื้นที่ตรงนี้ คือจะหางบประมาณมาทำแนวกั้นตลิ่ง เพื่อป้องกันการกัดเซาะ นะครับ เห็นเคยแจ้งมาว่างบประมาณตกมาแล้ว แต่ก็ไม่เห็นมาทำสักที ตอนนี้มันก็กำลังจะหายไปละตรงนี้ นะ น้ำป่ากำลังมา นี่เห็นไหมครับมันลัดตรงนี้แหละ ที่ผมเดินอยู่ตรงนี้มันเป็นเกาะไปแล้ว ตอนนี้มันกำลังจะหลุดแล้ว นะ นะฮะ มันไม่ได้อยู่ไกลนะผมต้องรีบข้าม ไม่งั้นอีกหน่อยข้ามไปไม่ได้ติดเกาะ ครับ ติดเกาะ เห็นไหมมันลัดกันอยู่ใกล้ๆนี่เอง ระยะทางไม่ถึง20 เมตรแล้วมั้งตอนนี้ น่าเป็นห่วง นะ น้ำแรง มันข้ามมาแล้ว โอเคนะครับ วันนี้ผมก็อยากให้ข้อคิด กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่เราบอกว่าเราไม่ยอมเสียแม้ตารางนิ้วเดียว แต่ตอนนี้มันกำลังจะหายไปเยอะ ฝากไว้นะครับ ครับสวัสดีครับ